นี่แหละพี่น้อง ถือว่าได้กระเหาะตัวหนึ่งมือ อ่ะมาเดี๋ยวกลับนะ มันอยู่หก มันอยู่หกนะ ช่องห้าเมตร กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบกันอีกคือเก่าในยามเช้าพี่น้อง บ่มีอย่างไรมาลัดไก่ลงคอนอีกคือเก่า มาหอดป่าแล้วแหละตอนนี้ก็ เป็นเวลาอยู่ห้าโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรานั่งฟิงไฟจังไรจังไปนะ หนาวแห้งมากอะขี่รถมาเย็นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำเหมาะลงแห้งมื้อนี้ ถือว่าอากาศเย็นขนาดเลย วันนี้ไปติดตามเบิ่งนำกันว่าสิมานอยู่บ่เมื่อวานนี้ก็มาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้นะเมื่อวานนี้เฮาลงไปผิดมองเมื่อวานนี้ พอดีใกล้คันก็ จะขึ้นมาเชื่อก็ชอบขึ้นมาฮอดกับพอดีมันยาเลยนั่นนะพอดีมันลงคอน แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะไป อยู่ในจุดที่ว่า มันขันเมื่อวานนี้เลยเดี๋ยวเนี่ยเลยก็ไปติดตามเบิ่งว่าสิมีแต้มอยู่บ่นะ อ่ะโอเคทุกคน ไปเบิ่งนำกัน หากะหากะเริ่มจะพื้นจะพานะ นี่ เริ่มจะแจ้งได้แล้วล่ะ ไก่ป่าเริ่มคันแล้วแต่ว่าจุดที่เราอยู่นี่ยังมีคันนะ เมื่อวานนี่คันก็แต่เช้าแต่แถวนี้นะ มันนี้เงียบเก็บเลยมีคันเลยมันนี้ โอ้ย ไก่ป่าเริ่มคันแล้วพี่น้องเอ้ย บินไปแล้วพี่น้อง เริ่มคันแล้วพี่น้อง แจ้งคักแล้ว เอามาเสิร์ฟไก่ป่า ไก่ป่าอยู่ต้นน้ำไก่ป่าอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเราไม่สามารถส่องเห็นโตมัน มันอยู่หก มันอยู่หกนะ ช่องห้าเมตร พลาดจนได้พี่น้องเอ้ย แก็บสุมนะ ปืนมาแตะนะ เสียดายเลยเห็น เห็นกระโตมันครั้งนี้เลยไม่ได้ไกลได้ห้าเมตร บินออกไปเลย โอ้ย อุตส่าห์ ได้โอกาสเลย โอ้เสียดายขนาดเลย เลาะกลับนะบัดนี้ช่วยเลย ถือว่าแล้วแหละพลาดเลยคือจบเลยมือนี้นะ มือหน้ามาใหม่พี่น้อง พลาดอีกนี่ก็โอ้ย บ่ได้มือนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลาะมือนะ ต้นขมุกไก่มักกินได้ นกไก่กินได้มานี่ได้ มะขมุกหรือว่าต้นกระเดือนะโหกระเดือ มันเป็นมะเลยส่งขึ้นมา อ่ะเลาะมือ ถือว่าเฮาซื้อไก่ มื้อนี้ก็บ่ทันนะพี่น้อง มันมีจัก ถือว่า มันมีหันแต่เช้านะไก่ เฮาเฮาไปแล้วพอดีมันแจ้งนะ มันแจ้งแล้วมันก็ เฮ็ดให้เฮาเฮาไม่ได้เพราะว่าคันเฮาไปมันก็เห็น ในเลาะมือนะ สาย เฮาก็สิเลาะขึ้นโชนถึงพุ่นละพี่น้องเอ้ย ถ้าลมเงียบแล้วก็สิได้มีโอกาสอยู่ดอก คันลมบ่ยานี่ก็ถือว่าโอกาส เจอก็น้อยที่สุด เกาะเกาะพี่น้องเกาะ เกาะนี่ เกาะอยู่ทาง เดี๋ยวเราไปเก็บเบิ่งว่ามัน น่า เอายิงแล้วจักมันสิตกตกลงกอหน่อไม้ ตกลงกอหน่อไม้ คือว่าดงแถวบ้านเฮาก็ยังมีอยู่ได้ก็เหาะนี่นะ มันก็ยังพอมีลงเหลืออยู่ก็เหาะนะ เด้เด้ ตกค้างก่อนหน่อไม้โอ้ย ได้ตัวหนึ่ง ใส่อ้อเลยพี่น้อง ตกค้างก่อนหน่อไม้นะ รักขนาดพี่น้อง ก็เหาะในว่าแล้วก็เหาะมันมีหลายนะ มันตั้งเข้านี่เขตบ้านเฮานี่ก็สมควรด้วยก็เหาะนะ ที่จะมีไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีไปเลยเห็น นี่แหละพี่น้อง ถือว่าได้ก็เหาะตัวหนึ่งมือ อ่ะมาเดี๋ยวกลับนะ ก็ถือว่า แถวบ้านเฮานี่ก็ยังพอมีก็เหาะลงเลยอยู่ แต่ว่าเฮาเฮาไปยิงไก่ แก็บมิเตะพี่น้อง เสียดายนะ เลาะมือนะถือว่า เช้านี้ก็สวยเติบแล้วล่ะ ก็สิได้ปิดคลิปไว้ช่ำนี้พบพอเดี๋ยวไม่ในคลิปหน้าได้พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง